ก็ขอสวัสดีครับสมาชิก Forex ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตกำไรนะครับอ่าสามสิบสาม วันเทรดนะครับ ด้วย อี เอ เทรดคู่ทองนะครับกำไร หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ นี่ครับ ผลงาน สามสิบสาม วันเทรดนะครับทำไมถึง สามสิบสาม วันเทรดนะครับ ก็คือไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็นับวันที่ตลาดเปิดนะครับ ก็กำไรประมาณนี้ สามสิบสาม วันเทรดหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ เพราะว่าพอร์ตนี้เป็นพอร์ต สองหมื่น เหรียญนะครับ ก็ สามสิบสาม วัน สามสิบสาม วันเทรดได้ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ก็เฉลี่ยวันละ อ่า สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ กับ อี เอ ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้เทรดมาแล้วก็ทำกำไรมาอย่างที่เห็นนะครับ พอร์ตนี้ผมจะปั้นให้ถึงแสนเหรียญนะครับ ก็ปั้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ด้วย ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะซิ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าเปิดล็อตที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็มีบางจังหวะที่ดาวดาวพุ่งไปถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็อ่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวดาวนะครับ ส่วน อ่า ก็จะมีสมาชิกที่ฝากรัน อี เอ ตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็เลือกความเสี่ยงไว้ที่เปิดออเดอร์เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ก็จะสัก อ่า พอร์ตหนึ่ง สองหมื่นนะครับ พอร์ต สองหมื่น เหรียญ เดี๋ยวนะครับ หาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้พอร์ต สองหมื่น เหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปรับความเสี่ยงลงอีกนะครับ ดาวดาวอยู่ที่ไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดเป็นตัวเลขก็ สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ อ่า พอร์ตนี้ก็จะเริ่มออเดอร์ เปิดออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ดาวดาวก็เลยต่ำ ต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับ อ่า พอร์ตนี้ก็รันมาแล้วเดือนกับ ประมาณ สิบห้า วันนะครับ อันนี้นับตามเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ กำไรถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ กับดาวดาวที่ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆครับ เหมือนพอร์ตกองทุนเลยนะครับ ดาวดาวไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายคนก็ชอบความปลอดภัย หลายคนก็ชอบซิ่งๆหน่อยนะครับ ซิ่งๆหน่อยก็เหมือนตัวอย่างพอร์ตของผมนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวดาวก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ดาวดาวอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดาวดาวที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นช่วงแรกที่ยังไม่มีกำไรนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีกำไรไปแล้ว หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เอ้ย หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง My เอฟ เอ็กซ์ Book ไว้ให้ท่าน ดูนะครับ ก็ สวยๆครับ มาดูในรายละเอียดในพอร์ตนะครับ ก็ อ่าพอร์ตนี้ก็เริ่มต้นเทรดวันที่ หก เดือนหกนะครับ ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ถ้านับตามวันเทรดจริงๆก็ สามสิบสาม วันถึงวันนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ก็กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญ ตอนนี้มีออเดอร์ค้างอยู่แค่นี้เองนะครับ ติดลบอยู่ที่ไม่กี่เซนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบวกแล้ว บวกก็ปิด ปิดรวบนะครับ รอจังหวะมันปิดรวบนะครับ วันนี้ก็ถือว่ากราฟค่อนข้างจะวิ่งน้อยนะครับ กำไรวันนี้อยู่ที่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ตก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญ ปิดรวบหรือยังนะครับ อ่าใกล้ๆแล้วนะครับ อ่าปิดไปชุดหนึ่งนะครับ ปิดไปชุดหนึ่ง มันจะแยกกันปิดอ่าเรียบร้อยนะครับ ก็กำไรเพิ่มขึ้น เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนะครับ กับออเดอร์ชุดเมื่อกี้นะครับ ก็สวยๆครับ ปล่อยให้เงินทำงานครับ ส่วนคนที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะรัน อี เอ ตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจ อี เอ อยู่นะครับ ก็ลองทักมาสอบถามกันดูนะครับ เข้ามาพูดคุยดูกันในกลุ่มก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า อี เอ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่พันเหรียญถึงแสนเหรียญนะครับ ที่ฝากรันกันอยู่นะครับ ก็จะมีตัวอย่างพอร์ตพันเหรียญให้ดูนะครับ อันนี้พอร์ตหมื่นสองหมื่น พอร์ตหนึ่งพันเหรียญ อันนี้พอร์ตหนึ่งแสน อ่าอันนี้ก็คือพอร์ตหนึ่งพันเหรียญนะครับ ก็อ่าเจ้าของก็บอกว่าซิ่งซิ่งนิดนึงนะครับ ซิ่งซิ่งนิดนึง กำไรตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับ เฉลี่ยต่อวันก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ อันนี้มันเฉลี่ยเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ก็ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเปิดออเดอร์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ว่าเป็นบัญชี standard ที่ เทรดในคู่ทองไมโครหรือว่ามินิที่ท่านรู้จักนั่นเองนะครับ สเกล สเกลมันก็คล้ายๆกับบัญชีเซนนะครับ บัญชีไมโครนะครับ ก็จะเริ่มต้นหลอตที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญนะครับ กำไรอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ซิ่งๆนิดนึงนะครับ ใครอยากจะปลอดภัยกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูพอร์ตใหญ่บ้างนะครับ อันนี้เป็นพอร์ต หนึ่งแสนเหรียญนะครับ บัญชี real นะครับ บัญชี real ไม่ใช่ ไม่ใช่บัญชี demo ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้คือพอร์ตแสนเหรียญจริงๆนะครับ กำไรอยู่ที่ตอนนี้ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็ต่อวัน อ่า พอร์ตนี้เนี่ยก็จะได้ค่า rebate หรือว่าค่าหลอดคืนด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นพอร์ตใหญ่นะครับ ต่อวันก็จะมีค่า อ่า หลอดที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อ่า ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ MyFXBook ไว้ให้พิจารณาดูนะครับ เผื่อท่านกำลังมองหา อี เอ ที่รันแบบสบายๆ ชิวๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าพอร์ตจะแตกด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ